คำวินิจฉัย ภาษีเงินได้นิติบุคคล ยกตัวอย่างมา ห้า กรณี ดังนี้
คำวินิจฉัยภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการนำภาษีต่างประเทศมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ข้อหารือ บริษัทอซึ่งตั้งขึ้นตามกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาและมีสาขาในประเทศไทย เพื่อประกอบธุรกิจจำหน่ายชิ้นส่วนเครื่องมือขุดเจาะหาน้ำมันและให้บริการให้คำแนะนำด้านเทคนิคในการขุดเจาะน้ำมันได้หารือเกี่ยวกับการนำภาษีเงินได้ในต่างประเทศมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิโดยสรุปข้อเท็จจริงได้ว่า สาขาในประเทศไทยได้จำหน่ายสินค้าและให้บริการในประเทศมาเลเซียแก่บริษัทฮอ ซึ่งตั้งขึ้นตามกฎหมายของประเทศมาเลเซียโดยแยกค่าสินค้าและค่าบริการออกจากกันเมื่อบริษัทอเรียกเก็บเงินค่าขายสินค้าและค่าบริการโดยได้ออกใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีบริษัทฮอได้หักภาษีเงินได้ณที่จ่ายตามกฎหมายของประเทศมาเลเซียในอัตราร้อยละสิบของค่าบริการจึงขอทราบว่า บริษัทอจะนำภาษีเงินได้ให้ณที่จ่ายที่บริษัทฮอได้หักไว้มาเป็นเครดิตหรือถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิของสำนักงานสาขาเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในประเทศไทยได้หรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีที่เงินได้จากการขายสินค้าและให้บริการแก่บริษัทฮอเป็นเงินได้จากกิจการหรือเนื่องจากการประกอบกิจการของสาขาของบริษัทอในประเทศไทยสาขาของบริษัทอมีหน้าที่ต้องนำเงินได้นั้นมารวมคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในประเทศไทยในอัตราร้อยละสามสิบของกำไรสุทธิตามมาตราหกสิบหกวรรคสองแห่งประมวลรัษฎากรและหากภาษีเงินได้ที่บริษัทฮอหักไว้ตามกฎหมายของประเทศมาเลเซียนั้นมีลักษณะเป็นภาระสุดท้ายกล่าวคือสาขาของบริษัทอไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้ในประเทศมาเลเซียสำหรับเงินได้ดังกล่าวอีกและเป็นการหักภาษีตามหลักเกณฑ์ของอนุสัญญาระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับประเทศมาเลเซียเพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อนหากมีสาขาของบริษัทอมีสิทธิ์นำภาษีเงินได้ที่ถูกหักไว้นั้นมาถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในประเทศไทยได้ไม่ต้องห้ามตามมาตราหกสิบห้าตรีหกแห่งประมวลรัษฎากร แต่อย่างใดภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีกองทุนรวมโอนขายอสังหาริมทรัพย์ข้อหารือ สำนักงานที่ดินได้หารือเกี่ยวกับการยกเว้นภาษีเงินได้ของกองทุนรวมโดยกองทุนรวมได้ยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมประเภทแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นให้กับธนาคารเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับห้องชุดระหว่างกองทุนรวมผู้โอนกับธนาคารผู้รับโอนเป็นการโอนแบ่งคืนให้ผู้ถือหน่วยลงทุนในฐานะที่เป็นผู้ถือหน่วยกองทุนรวมตามข้อ ห้า เจ็ด ของประกาศคณะกรรมการกำกับตลาดทุนที่ทน เจ็ดสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกาศวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งกองทุนรวมได้ครบกำหนดอายุโครงการแล้วและอยู่ในระหว่างการชำระบัญชี โดยกองทุนรวมอ้างกับเจ้าพนักงานที่ดินว่าการจดทะเบียนประเภทดังกล่าวกองทุนรวมได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเนื่องจากเข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ สิบห้า แห่งประมวลรัษฎากรบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เป็นกองทุนรวมไม่ต้องนำรายได้อันมิใช่เงินได้ตามมาตรา สี่สิบสี่ ก แห่งประมวลรัษฎากรมารวมคำนวณเป็นรายได้ แนววินิจฉัย กองทุนรวมเข้าลักษณะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามคำนิยามในมาตรา สามสิบเก้า แห่งประมวลรัษฎากรเมื่อกองทุนรวมได้โอนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวให้แก่ธนาคาร ถือเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งประมวลรัษฎากรแต่ไม่ใช่เงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบสี่ ก แห่งประมวลรัษฎากรกองทุนรวมไม่มีหน้าที่ต้องนำรายได้ดังกล่าวไปรวมคำนวณเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ สิบห้า แห่งประมวลรัษฎากร ดังนั้นผู้จ่ายเงินได้จึงไม่มีหน้าที่ต้องหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายตามมาตรา หกสิบเก้า ตรีแห่งประมวลรัษฎากรแต่อย่างใด ภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีขออนุมัติจำหน่ายทรัพย์สินที่ใช้ในกิจการส่งเสริมการลงทุน ข้อหารือ บริษัทก บริษัท ขออนุมัติจำหน่ายทรัพย์สินที่ใช้ในกิจการส่งเสริมการลงทุนโดยมีข้อเท็จจริงสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง บริษัทจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายแผ่นยางขึ้นรูปดอกยางผลิตภัณฑ์ยางรวมทั้งสารประกอบยางผลิตภัณฑ์พลาสติกผลิตภัณฑ์เคมีวัสดุที่เป็นสื่อหรือวัสดุที่คล้ายคลึงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในรูปวัตถุดิบหรือผ่านกระบวนการแปร สอง บริษัทได้รับการส่งเสริมการลงทุนได้รับสิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกำไรสุทธิที่ได้จากการประกอบกิจการส่งเสริมรวมกันไม่เกินร้อยละหนึ่งร้อยของเงินลงทุนไม่รวมค่าที่ดินและทุนหมุนเวียนมีกำหนดเวลา แปด ปีนับแต่วันที่เริ่มมีรายได้จากการประกอบกิจการ สาม บริษัทประสงค์จะจำหน่ายทรัพย์สินที่มีไว้ในการประกอบกิจการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเนื่องจากเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้ใช้ในการผลิตแล้วโดยทรัพย์สินดังกล่าวได้รับอนุญาตให้จำหน่ายโดยไม่มีภาระทางภาษีสั่งปล่อยนอกระบบจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนซึ่งบริษัทมีกำหนดการจำหน่ายระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แนววินิจฉัย กรณีที่บริษัทจำหน่ายเครื่องจักรที่ใช้ในการประกอบกิจการตามโครงการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนในระหว่างที่บริษัทได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลโดยได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนแล้ว รายได้จากการจำหน่ายเครื่องจักรดังกล่าวจึงเป็นรายได้จากกิจการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนและได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามข้อ สองจุดสาม ของประกาศกรมสรรพากรลงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
การพิจารณาลักษณะของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กัน
ข้อหารือ ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กัน บริษัทหารือว่ากรณีดังต่อไปนี้เข้าลักษณะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ หนึ่ง บริษัทก็มีผู้ถือหุ้นคือ A ซึ่งถือหุ้นในบริษัทกร้อยละสิบห้าและมีผู้ถือหุ้นอีกคนหนึ่งคือ B ซึ่งถือหุ้นในบริษัทกร้อยละสามสิบส่วนบริษัทขอมีผู้ถือหุ้นสามบุคคลได้แก่ A ซึ่งถือหุ้นในบริษัทขอ ร้อยละยี่สิบ B ซึ่งถือหุ้นในบริษัทขอร้อยละสิบและบริษัทกซึ่งถือหุ้นในบริษัทขอร้อยละยี่สิบ สอง บริษัทก็มีผู้ถือหุ้นคือ A ซึ่งถือหุ้นในบริษัทกร้อยละสิบห้าและมีผู้ถือหุ้นอีกคนหนึ่งคือ B ซึ่งถือหุ้นในบริษัทกร้อยละสามสิบห้าส่วนบริษัทขอมีผู้ถือหุ้นสามบุคคลได้แก่ A ซึ่งถือหุ้นในบริษัทขอร้อยละยี่สิบห้า B ซึ่งถือหุ้นในบริษัทขอร้อยละยี่สิบห้าและบริษัทกซึ่งถือหุ้นในบริษัทขอร้อยละยี่สิบ แนววินิจฉัย หนึ่ง ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ทวิวรรคสองแห่งประมวลรัษฎากรได้กำหนดให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตั้งแต่สองนิติบุคคลขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กัน หนึ่งจุดหนึ่ง นิติบุคคลหนึ่งถือหุ้นหรือเป็นหุ้นส่วนในอีกนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดย อ้อมไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของทุนทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนซึ่งถือหุ้นหรือเป็นหุ้นส่วนในนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของทุนทั้งหมดถือหุ้นหรือเป็นหุ้นส่วนในอีกนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของทุนทั้งหมด หนึ่งจุดสาม นิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันในด้านทุนการจัดการหรือการควบคุมในลักษณะที่นิติบุคคลหนึ่งไม่อาจดำเนินการโดยอิสระจากอีกนิติบุคคลหนึ่งตามที่กำหนดโดย กฎกระทรวงซึ่งณขณะนี้ยังไม่มีกฎกระทรวงกำหนดลักษณะความสัมพันธ์ดังกล่าว แต่อย่างใด สอง ในการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกรมสรรพากรได้เผยแพร่คำอธิบายประกอบการกรอกแบบรายงานประจำปีสำหรับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ทวีแห่งประมวลรัษฎากร Disclosure Form บนหน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรซึ่งบริษัทสามารถใช้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณาได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีการหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายของกิจการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนข้อหารือ บริษัทได้รับการส่งเสริมการลงทุนตามบัตรส่งเสริมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเลขที่ เอ ในกิจการผลิตหรือซ่อมอากาศยานรวมทั้งชิ้นส่วนอุปกรณ์อากาศยานหรือเครื่องใช้บนอากาศยานโดยได้รับสิทธิประโยชน์ตามบัตรส่งเสริมให้ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกำไรสุทธิที่ได้รับจากการประกอบกิจการเป็นเวลา แปด ปีเนื่องจากปัจจุบันรายได้จากการรับจ้างซึ่งบริษัทได้รับจากส่วนราชการจะหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ บริษัทจึงขอทราบว่า หนึ่ง รายได้จากการผลิตหรือซ่อมอากาศยานรวมทั้งชิ้นส่วนอุปกรณ์อากาศยานหรือเครื่องใช้บน อากาศยานที่บริษัทได้รับจากส่วนราชการบริษัทอยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายในอัตราร้อยละหนึ่ง หรือไม่ สอง รายได้ตามข้อหนึ่งที่บริษัทได้รับจากภาคเอกชนบริษัทอยู่ในบังคับต้องถูกหัก ภาษีเงินได้ณที่จ่ายในอัตราร้อยละสาม หรือไม่ สาม บริษัทไม่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายเป็นระยะเวลานานเท่าใด แนววินิจฉัย หนึ่ง กรณีตามข้อหนึ่งและข้อสองบริษัทได้รับการส่งเสริมการลงทุนโดยได้รับสิทธิและ ประโยชน์ให้ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับกำไรสุทธิที่ได้รับจากการประกอบกิจการผลิตหรือซ่อมอากาศยานรวมทั้งชิ้นส่วนอุปกรณ์อากาศยานหรือเครื่องใช้บนอากาศยานมีกำหนดระยะเวลา แปด ปีนับแต่วันที่เริ่มมีรายได้จากการประกอบกิจการนั้นบริษัทได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ตลอดระยะเวลาที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน ดังนั้นบริษัทจึงไม่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายตามมาตรา หกสิบเก้า ทวีแห่งประมวลรัษฎากรแต่ประการใดและไม่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายในอัตราร้อยละ สามจุดศูนย์ ของค่าจ้างตามข้อ แปด ของคำสั่งกรมสรรพากร ที่ทป สี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อลงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สอง กรณีตามข้อ สาม บริษัทไม่อยู่ในบังคับต้องถูกหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายตลอดระยะเวลาที่ บริษัทได้รับสิทธิและประโยชน์ตามที่ระบุไว้ในบัตรส่งเสริมที่บริษัทได้รับโดยบริษัทต้องมอบสำเนาบัตรส่งเสริมให้ผู้จ่ายเงินได้เพื่อแสดงว่าบริษัทได้รับสิทธิและประโยชน์ในการได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับการประกอบกิจการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนดังกล่าวด้วย
ขอบคุณค่ะ